หนึ่งปีก็ควรจะมีสักครั้งหนึ่งนะจ๊ะ ที่พุทธบริษัทสี่จะต้องมารวมกันทั้งแผ่นดินนี่นะ โดยเฉพาะพุทธบุตรเนี่ยทั้งแผ่นดินควรจะมารวมกัน ส่วนพุทธบุตรก็ส่งตัวแทนมาได้ นี่นะ ที่จริงหกสิบล้านคนก็นิดเดียวนะ ในงานพิธีบุญงาน อาบน้ำในแม่น้ำคงคานี่นะ ในวันที่หลายๆศาสนิกก็มา ล้างบาป หนึ่งปีมีครั้งหนึ่งเนี่ยที่แม่น้ำคงคานี่นะจ๊ะ เราลองสันนิษฐานที่เขามากัน เยอะขนาดไหน มามีทั้งปริพาชกมีทั้งไม่หาอะไรเลย เดินเถิดเทิงมาอย่างนี้ ไม่ต้องมีพัดเพิดแล้ว เออ
สิบล้าน
สิบล้านหนึ่งล้านสิบล้าน ห้าล้าน สองล้าน ไม่ใกล้เลย
ร้อยล้าน
ก็เกินไป ไม่ทีเดียวเลยจ้า
ยี่สิบล้าน
หกสิบล้าน แปลว่าเอา ประชากรของผืนแผ่นดินไทยเนี่ยเอาไปจุ่มในแม่น้ำคงคา ในเทศกาลนั้น เออ หกสิบล้านคนเด้อ อือดูมีนักพรตมีอะไรต่ออะไร เยอะแยะ ที่ยืนขาเดียว อะไรก็มี นอนบนตะปุงตะปูมีอะไรมาหมด นี่ มากันเม็ด มากันเม็ด เออ <laughs> มากันเม็ดเลย เออ แต่หกสิบล้านคนในอินเดียมันจิตหนึ่ง เพราะนั่นก็มีเป็นพันล้าน ก็แปลว่าการที่เราเอามาแค่ตัวแทนล้านคนในหกสิบล้าน ก็ นิดเดียว เพราะเขาทำมามากกว่านี้เนี่ย เออ นี่ไงที่ทะเลทรายก็สองล้าน นี่ที่อินเดียหกสิบ อันนี้ล้านหนึ่งมันนิดหนึ่ง เพราะฉะนั้นหนึ่งปีในพุทธบุตรเนี่ย เราต้องไปกราบพระรัตนาท่านมา มาประชุมกัน มารวมกัน เป็นเนื้อนาบุญให้กับเรา แล้วก็ เวลาท่าน ขบฉันภัตตาหารหรือ เดิน เจอกันอะไรต่างๆจะได้ทักทาย ทำความรู้จักทำความคุ้นเคยแล้วก็แลกเปลี่ยน ประสบการณ์ ว่าเออทำไงนี่ วัดของผมจึงจะมีสาธุชนเข้าวัดอะไรอย่างนี้เอออย่างนี้นะจะได้คุยวัดท่านมีเยอะไหม เออเยอะ เออวัดผมก็ไม่ค่อยมีทำไงถึงจะเออเขาเข้าวัดล่ะเออองค์นั้นก็อาจอาจจะนะอาจจะตอบก็ต้องทำวัดให้น่าเข้าสิเอออะไรอย่างนี้ที่ต่างนะ อีกองค์หนึ่งเอาเวลาคุยไงเออเหมือนเราดูที่ที่เห็นไหม คฤหัสถ์ที่เขาใส่เสื้อเพราะเสื้อมันน่าเข้า เออ เพราะตัวของเราการที่จะเข้าไปในเสื้อนี่เราก็ต้องเลือก อ่าถ้าเสื้อนี้น่าเข้าแล้วก็เข้าอืม เขาอย่างนั้นมั้งหรือกางเกงนี่มันน่าเข้าเขาก็เข้า ไอ้ตัวไหนไม่น่าเข้าเขาก็ไม่เข้าเอออย่างนี้นะหรือถุงเท้าก็ไปดูเรื่องไหนที่เราจะเอาเท้าเข้าไป หรือที่เขาจะเอาเท้าเข้าไปก็ต้องดูว่าถุงเท้านั้นน่าเข้าไหมเออแม้แต่รองเท้าเนี่ยเอองี้นะจ๊ะเออคาดาสหรือเปล่าเออ <laughs> นี่มันน่าเข้าไหมเออ อย่างงี้เนาะ <laughs> หรือบ้านเนี่ยมันน่าเข้าไหม น่าอยู่ไหมเออ เออนี่นะเออ มีเสียงกระซิบมาดังๆว่า อะไรเนี่ยเท้าเอออะไรอย่างงี้น่าเข้า น่าเข้าไปอยู่ อย่างงี้เนาะ <laughs> มันอย่างนั้นนะเออ หรือน่าเข้าไปหาอย่างเงี้ยอืม ทำไงก็คงจะอาจจะอันนี้อันนี้สันนิษฐานนะนะคือเดาวิทยานะเอออาจจะคุยกันอย่างนี้ไงแล้วเกิดประโยชน์ เออ นี่ไงแลกเปลี่ยนประสบการณ์แล้วเกิดประโยชน์ ผมก็ไม่ได้ทำอะไรมากครับที่วัดของกับผม อืมแค่ทำให้น่าเข้าเออแล้วทำไงล่ะ เออผมก็แค่ทำวัดให้มันสะอาดเออตั้งแต่กำแพงเรื่อยไปถึงข้างในแหละ และอะไรที่ไม่ใช่พระรัตนตรัย ผมก็ไม่ให้อยู่ในวัดเออไอ้ที่เป็นรูปเคารพอะไรต่างๆผมเอาออกหมด เอาออกเม็ด เม็ดเออมันอย่างนี้นะอ่าที่ต่างว่าคุยอย่างนี้นะเพราะครูไม่ใหญ่ไม่ได้ไปนั่งตรงนั้นอ่าเราก็แต่ว่ามันจะเกิดประโยชน์ บอกจะมงจะแม่อะไรผมก็เอาออกหมดอ่าเม็ดเอาออกเม็ดเออนี่นะไอ้นี้มีแต่พระพุทธเจ้าเออ นี่นะ <laughs> อ่ามีพระธรรมแล้วก็มีผมและพระสงฆ์เออแล้วก็ สหเพื่อนสหธรรมิก อีกคนดูแลรู้แต่ผู้มีศีลมีธรรมอะไรต่างๆนี่ไงก็จะได้คุยอย่างนี้ไง ที่ต่างงี้นะแล้วก็ที่บันไดของผมเนี่ย จอดรองเท้าก็มีท่า เออแล้วผมก็สอนญาติโยมนี่นะเออว่าเข้ามาวัดแล้วแล้วก็ก็ต้องทำงี้งี้เอออะไรอย่างเงี้ยก็พูดคุยกันไป อย่างงี้ไง นี่การมาคุยกันเนี่ยมันจะเกิด แห่งใจอันนี้เราติต่างแล้วนะเราก็ใช้สันนิษฐานวิทยา verb to เดาอย่างเงี้ยนะเดา เดาเม็ด <laughs> แต่วัดผมจะมงจะแม่ไม่มีเลย <laughs> แต่พอเขาไม่มี มีแต่หลวงพ่อ <laughs> อะไรอย่างงี้นะ เออวัดผมเนี่ย บอลบอลบาเบอร์ไม่มี น้ำมงน้ำเมาไม่มีเลยเนี่ย มีอะไรอย่างนี้ไงก็คุยอาจจะคุยอย่างนี้ถามสารทุกข์สุขดิบเจอกันอย่างนี้นะ อืม เออแล้วท่าน อยู่ สี่จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นไงบ้าง อ๋อไม่ยากหรอก ที่ตรงนั้นเนี่ย ผมก็ เราต้องเอาชีวิตไปเดิมพันในการรักษาพุทธศาสนา อย่างเงี้ยเราต้องเป็น แห่งใจให้ญาติโยมเขา แล้วก็พุทธศาสนานี่มีไว้เพื่อทุกคนในโลก วันนี้ ใครบางคนก็ไม่เข้าใจกับช่างเขา แต่สักวันหนึ่งเขาจะเข้าใจว่าสิ่งที่เรารักษาไว้ให้เขานะ เรารักษาเขาเออดีนะ อืม แล้วทำไมถึงจะอยู่ตรงนั้นได้อ๋อต้องสู้จึงจะชนะจ้ะป่าธรรมกายเจดีย์ที่เราช่วยกันสถาปนาขึ้นมานี่นะจ๊ะ ก็จะอยู่เป็นที่พึ่งที่ระลึก ให้กับ มวลมนุษยชาติ ที่มาสักการะบูชา ที่มหาธรรมกายเจดีย์หรือ หันหน้ามาสู่มหาธรรมกายเจดีย์ผ่านทาง ช่อง ดี เอ็ม ซี นี้นะจ๊ะ พร้อมๆกันเลย จะอยู่กันไปอย่างเนี้ย เพื่อให้จิตใจทุกคนเนี่ย ใสสะอาดบริสุทธิ์มีที่พึ่งที่ระลึกภายใน กระแสทานในบุญนี้ไหลผ่านตัว ใจอยู่ตลอดเวลาเลย จะอยู่อย่างนี้ตราบวันที่โลกเป็นหนึ่งเดียวกันจ้า